ในแสงแดดยามเช้าที่อ่อนโยนหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดสารีสีเหลืองอ่อนเดินตรงไปยังตลาดอย่างเงียบๆไม่มีใครรู้เลยว่าผู้หญิงที่ดูธรรมดาคนนี้คือจโยติเมารยะผู้พิพากษาประจำอำเภอของที่นี่ เธอจงใจแต่งตัวมิดชิดแบบนี้เพื่อให้ไม่มีใครจำหน้าได้ ขณะเดินเธอหลุดไปในความทรงจำเก่าๆแล้วจู่ๆก็คิดขึ้นมาได้ว่า วันนี้ขอหวนกลับไปกินไข่เจียวข้างทางแบบสมัยเด็กๆสักหน่อยดีกว่า ไม่ไกลนัก เธอเห็นรถเข็นเล็กๆข้างถนน คุณยายวัยราว50กว่าปีตัวผอมบางกำลังขายไข่เจียวอย่างขมักเขม้นจโยติเดินเข้าไปใกล้ยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ยายคะขอไข่เจียว3ห่อนะคะ คุณยายยิ้มตอบทันทีเทน้ำมันลงกระทะตอกไข่พลิกไปมาจนได้ไข่เจียวฟูๆร้อนๆวางใส่จานจโยติตักคำแรกเข้าปากความสุขและความสบายใจล้นออกมาบนใบหน้า ตั้งแต่เด็กเธอชอบกินไข่มากและไข่เจียวข้างทางแบบนี้พาเธอกลับไปยังวันวานทันที แต่ชีวิตข้าราชการที่ยุ่งเหยิงทำให้โอกาสแบบนี้แทบไม่มีเลย เธอกำลังอิ่มเอมกับรสชาติอยู่นั่นแหละจู่ๆก็มีเสียงตะโกนดังลั่น เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเดินมาพร้อมพลตำรวจหยุดตรงหน้ารถเข็นตะโกนลั่น เฮ้ยแม่แก่รีบเอาเงินมาเดี๋ยวนี้ คุณยายขายไข่ตกใจจนมือสั่นพูดเสียงสั่นเทา นายท่านเพิ่งเปิดขายเองแค่ยังไม่ได้เงินเลยลูกค้าก็เพิ่งมาขอตอนเย็นได้ไหมแค่จริงๆยังไม่มีเงินเลย แค่พูดจบเจ้าหน้าที่คนนั้นโมโหจนหน้าแดงปรี่เข้าไปตบหน้าคุณยายเต็มแรง เห็นภาพนั้นเลือดของจโยติเดือดพล่านทันทีเธอก้าวไปข้างหน้าพร้อมเสียงเข้ม หยุดเดี๋ยวนี้นะคะคุณเรียกเงินจากยายทำไมแล้วตบยายได้ยังไงคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับคนหาเช้ากินค่ำเลย เจ้าหน้าที่ชื่อโมหิตจ้องเธอเขม็ง มึงเป็นใครว่ามาสอดรู้ไหมว่ากูคุยเรื่องอะไรอย่ามายุ่งมากเดี๋ยวจับมึงเดี๋ยวนี้จโยติไม่ถอยตอบกลับเสียงดัง สิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายชัดๆไม่มีที่ไหนเขียนไว้ว่าตำรวจเก็บสวยคนจนได้คุณกำลังกลั่นแกล้งเขาและคุณจะต้องรับผล โมหิตโมโหจัดตบหน้าจโยติเต็มแรงจนเธอเซนิดหนึ่งแต่เธอยังยืนนิ่งประกายไฟในดวงตา คุณกล้าตบฉันงั้นเหรอฉันจะแจ้งความดำเนินคดีคุณเดี๋ยวนี้ โมหิตหัวเราะเยาะแจ้งความมึงจะแจ้งกูเหรอพูดอีกคำกูตีจนเดินกลับบ้านไม่ได้ แล้วหันกลับไปจับคอเสื้อยายขู่ต่อ รีบเอาเงินมาไม่งั้นทุบรถเข็นมึงทิ้งตรงนี้ พูดจบก็เตะรถเข็นล้มกระจายไข่แตกเกลื่อนถนนคุณยายร้องไห้ทรุดลงเก็บไข่ที่แตก โมหิตยกกระบองฟาดหลังคุณยายอีกทีคุณยายร้องลั่นก้มกราบแทบเท้า ขอร้องล่ะค่ะนายยังไม่มีเงินจริงๆเย็นนี้จะเอามาให้ขออย่าตีเลยค่ะจโยติทนดูไม่ไหวเดินเข้าไปพูดเสียงดัง อย่าไม่ต้องขอโทษใครทั้งนั้นคนที่ต้องขอโทษคือพวกนี้ต่างหากพวกเขารังแกคนจนไม่มีความละเอียดเลย ยายต้องลำบากตั้งรถเข็นเลี้ยงปากท้องพวกนี้กลับมาปล้นเงินที่ยายหามาด้วยหยาดเหงื่อ วันนี้ฉันจะทำให้พวกคุณรู้จักคำว่าที่ของตัวเองให้เห็นกับตา โมหิตหัวเราะลั่นมึงจะมาสอนกูเหรอมึงมีที่อะไร แล้วเดินจากไปพร้อมพลตำรวจหันกลับมาขู่คุณยายอีกครั้ง เย็นนี้กูมาใหม่ถ้าไม่มีเงินมึงกับรถเข็นจบนะจโยติรีบเข้าไปประคองคุณยาย ยายกลับบ้านพักก่อนเถอะค่ะเรื่องตำรวจพวกนี้ปล่อยให้หนูจัดการเอง คุณยายร้องไห้ลูกเอ้ยลูกโดนตบเพราะยายทำไมต้องมาช่วยยายขนาดนี้ พวกนี้มันตำรวจทำกับคนจนแบบนี้มานานแล้วไม่มีใครทำอะไรได้หรอกลูกจโยติสูดลมหายใจลึกประกายตาแน่วแน่ ไม่ค่ะยายวันนี้มันเกินพอแล้วยายไม่รู้หรอกว่าหนูทำอะไรได้บ้าง หนูจะทำให้พวกนี้ได้รับโทษแน่นอนยายกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ เธอกลับบ้านทันทีความโกรธและความตั้งใจเดือดพล่านในอก ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้ เช้าวันต่อมาจโยติแต่งตัวธรรมดาอีกครั้งสวมสารีสีแดงเดินเข้าโรงพักโดยไม่มีใครจำได้ ข้างในโมหิตกำลังงีบอยู่หน้าเคาน์เตอร์พลตำรวจอีกสองคนนั่งหัวเราะกันอยู่มุมห้อง เธอพูดเสียงดังขอแจ้งความค่ะ โมหิตตื่นเต้นเงยหน้ามองแล้วจำหน้าได้ทันทีหัวเราะเยาะ มาอีกแล้วเหรออยากแจ้งความกูงั้นเหรอที่นี่ไม่ใช่ที่วิ่งเรื่องไร้สาระกลับไป จู่ๆประตูห้องข้างในเปิดออกผู้กำกับการชื่อวิกรมเดินออกมาใบหน้าเย่อหยิ่ง เกิดอะไรขึ้นโมหิต ไม่มีอะไรครับท่านผู้หญิงคนเมื่อวานมาอีกแล้วครับกำลังไล่กลับอยู่ วิกรมเดินมาหาจโยติมองเหมือนมองแมลง ชื่ออะไรจโยติมรยะเข้ามาขอแจ้งความ วิกรมยิ้มเยาะไม่มีเวลามานั่งฟังดราม่าเช้าๆกลับไปซะไม่งั้นขังเลยจโยติไม่ขยับวิกรมโมโหดันเธอล้มลงกับพื้นหัวกระแทกขอบโต๊ะเบาๆตำรวจในโรงพักหัวเราะกันลั่น ดูสิมาทำเป็นเทพธิดาแห่งความยุติธรรมดูตอนนี้สิจโยติลุกขึ้นดวงตาแดงก่ำ วันนี้พวกคุณทำเกินไปแล้วฉันจะทำให้พวกคุณเสียใจที่เกิดมา วิกรมผลักเธอออกไปนอกโรงพักตำรวจปรบมือกันสนั่น แต่เช้าวันถัดมาทั้งเมืองต้องตะลึง เสียงไซเรนดังกึกก้องตั้งแต่เช้ามืดรถตำรวจสองคันนำขบวนตามด้วยรถประจำตำแหน่งสีดำของผู้พิพากษาอำเภอและรถคุ้มกันอีกหลายคัน ผู้คนพากันมองจากหน้าต่างและหน้าร้าน ขบวนหยุดหน้าสถานีตำรวจเดียวกันนั้น ประตูรถเปิดออกจโยติมรยะในชุดเครื่องแบบผู้พิพากษาอำเภอศรีเบศหมวกใบสวยประดับสีสก้าวลงจากรถอย่างสง่างาม เจ้าหน้าที่ระดับสูงยืนเรียงสองข้าง ตำรวจที่เคยหัวเราะเธอเมื่อวาน ตอนนี้ตัวแข็งเหมือนรูปปั้นหน้าซีดเผือดจโยติเดินตรงเข้าโรงพักมองตรงไปที่วิกรมกับโมหิตที่กำลังนั่งอึ้ง เสียงเย็นเยียบแต่หนักแน่นดังขึ้น หน้าซีดทำไมคะจำได้ใช่ไหมเมื่อวานฉันมาขอแจ้งความเรื่องที่พวกคุณรังแกคุณยายขายไข่ และพวกคุณผลักฉันออกไปจากประตูบานนี้ วันนี้ฉันกลับมาทางประตูบานเดิมต่างกันแค่วันนั้นฉันมาแบบคนธรรมดาวันนี้มากับเครื่องแบบผู้พิพากษาอำเภอ ทั้งสองคนก้มหน้าไม่มีคำพูดจโยติสั่งทันที ถอดเครื่องแบบทั้งคู่ยึดอาวุธประจำตัว จากนั้นสั่งต่อ พาทั้งสองคนไปยังตลาดที่คุณยายขายไข่ให้ขอโทษคุณยายต่อหน้าประชาชน ขบวนทั้งหมดเคลื่อนไปยังตลาดผู้คนแน่นขนาด คุณยายยังคงตั้งรถเข็นอยู่ตรงนั้นจโยติพูดดังต่อหน้าฝูงชน จำไว้คนที่เบียดเบียนคนจนจะต้องได้รับบทเรียนแบบนี้ แล้วหันไปสั่งวิกรมกับโมหิต ก้มลงขอโทษคุณยายเดี๋ยวนี้ ทั้งสองตัวสั่นเท้าอ่อนคุกเข่าขอโทษคุณยายต่อหน้าทุกคน แต่ยังไม่จบจโยติสั่งต่อ ถอดเสื้อนอกเหลือแต่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นวิ่งนำหน้าขบวนรอบตลาดเลย ให้ทุกคนเห็นว่าคนที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดจะต้องได้รับความอับอายแบบนี้ ไม่กี่นาทีต่อมาทั้งเมืองได้เห็นภาพที่ไม่มีวันลืม วิกรมกับโมหิตใส่เสื้อกล้ามวิ่งหน้าซีดนำขบวนด้วยความอับอาย ด้านหลังคือรถผู้พิพากษาอำเภอและขบวนตำรวจระดับสูง ผู้คนปรบมือกระหึ่มบอกกันว่า วันนี้ความยุติธรรมมาถึงแล้วจริงๆคนที่รังแกคนจนถูกทำให้รู้จักที่ของตัวเองแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมก complete lead และแชร์ให้ถึงที่สุด และกดติดตามช่องไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณครับ